กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ วันนี้ลุงภูก็มีเรื่องจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันอีกนะครับ ซึ่งล่าสุดที่มีงานที่พี่อุ๊บวิริยะได้จัดเป็นงานแฟชั่นโชว์บางกะปิ Family Fashion Week นะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยพี่อุ๊บมีวางแผนไว้ว่าจะไปจัดที่กกกอกในวันที่ สิบสอง ธันวาที่ผ่านมา แต่ก็ดันมีดราม่าต่างๆมากมายนะครับทำให้งานที่จะจัดที่กกกอกเนี่ยต้องยกเลิกไป ซึ่งงานที่จะจัดที่บางกะปินะครับ ทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าทางลุงพลและป้าแต๋นไม่ได้ไปร่วมงานแน่ๆ เพราะลุงพลนะครับเคยแจ้งไว้แล้วนะครับว่าติดงานนะครับในช่วงวันดังกล่าว ซึ่งงานเดินแบบในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีการเชิญทั้งพี่น้ำฟ้า ป้าถอน ป้าจำลองนะครับ ลูกคุณกิกาแฟกกกอกนะครับ คือน้องจูมง และยังมีทนายโดบิตะนะครับ ร่วมเดินแบบในครั้งนี้ด้วย ซึ่งลักษณะของการแต่งตัวเดินแบบในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นการเอาผ้าไทย ผ้าไหม ผ้าครามนะครับ มาใช้ในงานนี้ด้วย ซึ่งที่ทางป้าถอนป้าจำลองได้มาเดินแบบในครั้งนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ โอนเงินค่าใช้จ่ายต่างๆ มาให้กับทั้งสองป้าด้วยนะครับ ซึ่งพี่อุ๊บเองก็บอกว่าอดีตที่ผ่านมานะครับ จบไปแล้วก็ให้มันผ่านไป แต่งานที่จะต้องร่วมกันกับลุงพลและป้าแต๋นในเดือนมกราคมก็ยังเหมือนเดิมแน่นอน และอาจจะมีการจัดเดินแบบที่กกตูมนะครับ เพราะมีผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยได้แจ้งความจำนงเข้ามาแล้ว และฝากลุงพลและป้าแต๋นนะครับ ว่าช่วงนี้ยังไงก็ทำบุญเยอะๆ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมีดราม่าค่อนข้างเยอะมาก ก็ขอให้ล้างความไม่ดีออกไปนะครับ จะได้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา และทางพี่อุ๊บเองนะครับ ก็ได้บอกว่าถ้ามีโอกาสก็จะแวะไปที่กกกอกอีกแน่นอน และถ้าลุงพลมากรุงเทพนะครับ ก็แวะมาหาพี่อุ๊บด้วย ซึ่งทางพี่อุ๊บวิริยะนะครับ ก็ยังเป็นห่วงเป็นใยลุงพลและป้าแต๋นอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็เชื่อว่านะครับ เอฟ ซี ส่วนใหญ่เนี่ยก็อยากให้เห็นภาพทางพี่อุ๊บวิริยะนะครับ มาจัดงานให้กับทางลุงพลและป้าแต๋นอีกนะ ซึ่งภาพในอดีตเนี่ยเป็นภาพแห่งความทรงจำที่ดีมากๆเลยนะครับ ลุงภูก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าหลังจากที่ใช้เวลาในการพิสูจน์แล้วนะครับ ทั้งทางพี่อุ๊บวิริยะเองหมอปลานะครับ แล้วก็ทางลุงพลและป้าแต๋นนะครับ จะได้กลับมาร่วมงานกันอีกนะครับ และขอฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยไปชมมิวสิกวิดีโอเพลงสิ่งเดียวที่อ้ายขอนะครับ ของทางลุงพลนะครับ และเข้าไปช่วยกันดันเพลงเต็มกระหังของหมอปลาและก็ลุงพลนะครับ แล้วก็คุณจรรัชตะด้วยนะครับ ยังไงลุงภูก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับ และหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณช่อง Phukabert นะครับ Phukabert Channel นะครับที่มอบเสื้อให้นะครับ ก็เป็นการสกรีนชื่อลุงพลป้าแต๋นด้านหลังนะครับ และด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับเสื้อนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับทางช่อง Phukabert ทำให้เสือผ้าคนละตัวนะครับ
จ้า